มีคนอยู่ที่นี่สี่คน อย่างน้อยก็ต้องทำความรู้จักเอาไว้สักคนหนึ่ง เพราะพวกที่จะมาอยู่ที่นี่ได้คงไม่ใช่แค่พวกฝีมือธรรมดาๆอย่างแน่นอน เจ้าชื่อว่าอะไร เจ้า ไม่ได้ยินหรือไงข้าถามชื่อของเจ้าอยู่น่ะ เสี่ยวซิเลน ระดับสี่ อ่อนแอชะมัด ตอนที่เสี่ยวซิเลนปรากฏตัวขึ้นที่นี่ ฉันรู้สึกได้ทันทีว่ารากฐานการบ่มเพาะของเขานั้นสูงกว่าเราเล็กน้อย แต่ชายคนนั้นกลับบอกว่าเขาอ่อนแออย่างนั้นเหรอ ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับชายคนนี้ มองอะไร ไม่เคยเห็นคนสวยหรือยังไงยะ ฉันเคยเห็นผู้หญิงสวย แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นผู้หญิงแบบเธอ หมายความว่ายังไงเจ้าขอทาน น่าสงสาร แกจะบอกว่าฉันขี้เหร่เหรอ แกมีสิทธิ์อะไรจะมาบอกว่าฉันขี้เหร่กันฮะ ฉันคือลูกชายของคนที่ร่ำรวยที่สุดในปักกิ่ง ขอทานผู้ยากไร้จะไปทำอะไรได้ แม้ว่าจะมีรากฐานการบ่มเพาะที่สูงกว่าเราเล็กน้อย แต่บังอาจมารังแกคนรักของฉันคนนี้ ปล่อยไปไม่ได้ ใช่แล้ว ที่นี่คือโรงเรียนซวนเทียน เจ้าขอทาน แกกินอึโชว์หรือไง เพื่อที่จะได้เข้ามาเรียนที่นี่ ที่รักจัดการมันเลย มันก็แค่รากฐานวิญญาณการบ่มเพาะสูงกว่าเราเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เขาไม่ได้มีอะไรที่ดีไปกว่าพวกเราหรอกนะ เชื่อฉันสิ ที่นี้เขารับคนที่ไม่มีสติเข้ามาด้วยเหรอ เจ้าขอทานผู้น่าสงสาร ผู้อาวุโสหลาง หนึ่งใน12ผู้อาวุโสของโรงเรียนซวนเทียน เป็นลุงของฉัน และโจวเทียนชิกจากแปดยอดปรมาจารย์ก็เป็นแขกของจากตระกูลเราเช่นกัน จิวเฉียนเย่พี่ชายของฉันเองก็เป็นศิษย์ของโจวเทียนซิกมานาน แม้ว่าพวกเราจะมีเรื่องที่นี่ แต่แกก็น่าจะรู้ว่าจะไม่มีใครโดนลงโทษนะ จิวเชียนเย่ นี่คือเจ้าชายที่มาแทนที่ของฉันที่ว่างไปอย่างนั้นเหรอ ฮึ ฉันเป็นลูกชายคนเดียวของราชาองค์ปัจจุบัน เป็นเจ้าชายที่แม้แต่โรงเรียนซวนเทียนยังต้องไว้หน้า เจ้านี่เป็นแค่มดปลวกในสายตาของฉัน ถ้าหากว่าฉันต้องการไม่ว่าระดับการบ่มเพาะของมันจะสูงสักแค่ไหน ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แม้แต่น้อย อย่ารีบร้อนไป การทดสอบรอบแรกของโรงเรียนซวนเทียนจะเริ่มขึ้นแล้ว เราไปกันเถอะ พี่เชียนเย่ฉลาดจริงๆ ไปกันเถอะ เสี่ยวชิเลนการทดสอบ อ้าว ทำไมไปซะไกลเชียว หลังจากนั้นไม่นานก็มีผู้คนมากมายมาอยู่รวมกันในสนามทดสอบ แสงสีทองส่องสกาววาวไปทั้งสนาม ชายสูงอายุที่มีคาละยามเฟือง และชายหนุ่มสวมชุดสีเทาทั้งห้าปรากฏตัวขึ้นในสนาม นักเรียนทุกคนยังคงตั้งสมาธิ ทุกคนยืนกันอย่างมั่นคง ทุกท่านเก่งมากที่ผ่านมาถึงรอบนี้ได้ และจะมีบางคนที่ได้รับคัดเลือกจากปรมาจารย์ที่มีชื่อชอบในตัวของพวกเธอ ใครที่มีความสามารถดีก็จะได้รับเลือกไป ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างข้าจะต้องได้รับเลือกแน่นอนเลย ฉันจะได้รับเลือกไหมนะ ชายชรารู้สึกไม่พอใจเมื่อได้ยินเสียงดัง เขาจึงอ้าปากเล็กน้อยและพูดคำว่าเงียบออกไป เพียงแค่คำพูดเดียวทำให้นักเรียนที่มีกันอยู่20คนหูอื้อในทันที โอ้ย หูฉัน เด็กคนนี้เป็นของจริง ดูเหมือนว่าเขาจะมองมาที่ฉันนะ เอาละได้เวลาแล้ว พวกเจ้าล้วนเป็นคนที่ไม่ธรรมดาทั้งสิ้น หากปรมาจารย์คนไหนถูกใจใคร สามารถเข้าไปหาได้เลย งั้นผมขอเริ่มก่อน ฉันมาจากหอคอยธงเทียน การทดสอบอย่างเป็นทางการเริ่มขึ้นแล้ว นี่คือบัตรประจำตัวของแต่ละคนสำหรับการเข้าสู่หอคอยธงเทียน ทีนี้ลองใส่จิตวิญญาณลงไปในบัตรสิ ตอนนี้คะแนนเริ่มต้นในบัตรของทุกคนคือ1คะแนน หอคอยธงเทียนมีอยู่ทั้งหมด4ชั้น และในแต่ละชั้นการเข้าไปจะใช้วิธีแตกต่างกันออกไป ไม่มีวิธีอื่นในการได้รับคะแนน นอกจากชิงคะแนนมาจากผู้อื่นที่มีทุกคนสามารถใช้กลอุบายที่มีอยู่เพื่อชิงคะแนนมาให้ได้ และขึ้นไปยังชั้นต่อไปของหอคอยให้ได้ จะเป็นยังไงถ้ามีใครบางคนตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต ไม่ต้องกังวลถ้าหากเกิดอันตรายถึงระดับนั้นเข้าจะถูกบังคับให้ออกจากหอคอยทันที แต่ว่า ใครที่ถูกบังคับให้ออกในตอนที่ตกต่ำกว่าชั้นที่3หรือไม่สามารถขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดได้ในเวลาที่กำหนดจะถือว่าเป็นสาวกชั้นนอก จะมีเฉพาะผู้ที่ไปถึงชั้นสูงสุดได้เท่านั้นที่สามารถเข้าสู่ประตูชั้นในได้ และจะนับเพียงแค่ผู้ที่มีคะแนนสูงสุด3อันดับแรกเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ได้รับเลือกจากปรมาจารย์แห่งสวรรค์ พวกเจ้าเข้าใจไหม อะไรนะ ต้องมีคะแนนอยู่ในอันดับ3อันดับแรกถึงจะได้รับเลือกจากปรมาจารย์สวรรค์อย่างนั้นหรอ มีแค่3คนเท่านั้นเองหรอ แต่ว่าการได้เข้าไปยังประตูชั้นในนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะนะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามีผู้ที่เข้าร่วมทดสอบในครั้งนี้กี่คน แต่เท่าที่ดูแล้วผู้ที่จะขึ้นไปยังขั้นสูงสุดได้มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จะเอายังไงดีนะ ใช้ชื่อปลอมใส่ไปในบัตรคะแนนก็แล้วกัน <coughs> ถ้าหากไม่มีใครมีคำถามเราจะเริ่มการทดสอบในทันที หลังจากธูปนี้หมดดอก คนกว่า20คนค่อยๆหายตัวไปเหมือนกับในหนังเลย หอคอยทงเทียน เมื่อลืมตาขึ้น เขารู้สึกตัวได้ทันทีว่าตอนนี้เขาได้เข้ามาอยู่ในหอคอยแล้ว ข้างในเขาเป็นบันไดยาว แต่ว่าเมื่อมองขึ้นไปกลับไม่เห็นจุดสิ้นสุดของบันไดเลย โรงเรียนซวนเทียนนี้ไม่ธรรมดาเลย พวกเขาใช้ได้แม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายมิติระยะสั้นรวมไปถึงอุปกรณ์แบบขนาน ได้ด้วยสำหรับโลกมนุษย์นี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะนะ ก่อนอื่นต้องขึ้นบันไดก่อนสินะ แม้ว่าจะก้าวไม่เร็ว แต่ในไม่ช้าเขาก็เดินไปได้ไกลแล้วบันไดอันยาวไกล แต่เมื่อมองไปเขาก็ยังไม่มอง เห็นจุดสิ้นสุดของบันไดเลย และเมื่อลองมองย้อนกลับไปข้างล่าง บันไดนั้นมีแต่ความมืดมิดเท่านั้น นี่เดินมาถึงครึ่งทางแล้วหรือยังนะ มันก็นานพอสมควรแล้วนะ คนที่มีความตั้งใจไม่พอในตอนนี้คงจะเริ่มยอมแพ้กันแล้วล่ะนะ หือ เจอคนอื่นๆแล้ว หมายความว่ามิติต่างๆได้เริ่มผสานเข้าด้วยกันแล้วสินะ เฮ้ เธอชื่อว่าอะไร อาจารย์มาที่นี่เพื่อที่จะส่งฉันออกไปจากหอคอยงั้นหรอ ฉันเองก็เป็นผู้เข้าร่วมการทดสอบเช่นกัน ฮ่า กลัวแทบตาย ฉันคิดว่าฉันจะไม่มีคุณสมบัติซะแล้ว ฉันชื่อว่าหลางซินสาน แล้วเธอล่ะ ชื่อของฉันคือ ซูซิงหลิง ไม่คิดเลย ว่าเธอจะมาถึงที่นี่ด้วย มีชายสองคนและหญิงสองคนอยู่ที่บันไดใกล้ๆ คนหนึ่งอยู่ในระดับสามของขั้นพื้นฐาน และอีกสามคนอยู่ในระดับสองของขั้นพื้นฐาน หลังจากที่มองไปยังชายคนหนึ่ง จินกานซุยเขาหยุดชะงักชั่วคราว มุมปากของชายคนนั้นยิ้มอย่างชั่วร้ายทำให้จิวบูซุน เลิกคิ้วขึ้น พี่ พี่ พี่เซียวฉัน เธอนี่มันช่างกล้าจริงๆ แอบมาอยู่ที่โรงเรียนซวนเทียนเพื่อทำการทดสอบโดยที่ตระกูลซูของเราไม่รู้หรอ เธอต้องการล้างแค้นแม่ที่ไร้ยางอายของเธอหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างงั้นหรอ หน้าน่ะหนาพอกับแม่ของเธอเลยนะ เธอเอาเงินของตระกูลซูของฉันมาใช้อย่างเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาที่นี่ด้วยซ้ำ เธอคิดว่าตัวเองเป็นใคร มีสิทธิ์อะไร ใบหน้าของชูชิงหลิง เธอหลังจากที่ได้ยินคำพูดเหล่านั้นก็เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงขึ้น เธอหายใจเร็วขึ้นผิดปกติ เธอโกรธจนพูดไม่ออก มีแค่น้ำใสๆ ไหลออกจากตาของเธอเท่านั้น ทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของจิวบูซุยด้วย ฮึ ตอนแรกคิดว่าหน้าของเธอน่าเกลียดเท่านั้น นะ แต่นี่ปากของเธอยังเหม็นมากอีกด้วย ว่ายังไงนะ พูดแบบนี้กับฉัน แกอยากจะตายอย่างงั้นเหรอ ในความเป็นจริงแล้วซูดีไม่ได้น่าเกลียด แต่เธอยังเป็นหนึ่งในสาวงามแห่งเมืองเม่ยผิงอีกด้วย เมื่อเธอถูกด่าว่าน่าเกลียดและปากเหม็น ทำให้เธอโกรธมากเป็นพิเศษ นี่เธอน่าเกลียดจริงๆนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันก็แค่พูดความจริงเท่านั้น นี่ไม่เคยมีใครบอกเธอเลยหรือไง เธอถึงได้ไม่รู้ตัวน่ะ ซูเฉิงเป็นผู้พิทักษ์ของตระกูลซู ซึ่งมีระดับการฝึกฝนอยู่ในระดับหกของขั้นพื้นฐาน และเขาเป็นบอดี้การ์ดของฉัน แต่ถูกชายคนนี้จัดการง่ายๆเลยงั้นเหรอ อ้าว อ้าว นี่ซ่อนระดับการฝึกฝนเอาไว้อย่างงั้นเหรอเนี่ย คนในตระกูลซูเจียนี่ค่อนข้างดุร้ายจริงๆเลยนะ ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกเป็นใคร แต่แกกล้าขัดขวางการทดสอบของคุณหนูตระกูลซู แกอาจจะถูกเลือกจากปรมาจารย์แห่งสวรรค์ก็ตาม แต่แกหนีมือสังหารตระกูลซูไม่พ้นหรอก ไร้สาระ ต่อไปก็ แก ถ้าแกกล้าแตะต้องฉัน ตระกูลซูเราจะไม่ปล่อยแกไปอย่างแน่นอน น่ารำคาญ แล้วก็พวกแก ตามคุณหนูของพวกแกไปเลยก็แล้วกัน หือ แย่แล้วสิ ในเวลาสั้นๆ เหมยเจียซุนก็ได้ส่งพวกเขาทั้งหมดออกไปจากหอคอยธงเทียน พวกเขาถูกกำจัดในเวลาแค่ชั่วพริบตา ทันใดนั้นป้ายคะแนนของจิววูซุนก็ได้กลายเป็น5คะแนน นี่สาวงาม เธออยากไปด้วยกันกับฉันไหม